การเตรียมตัวอย่างสำหรับการทดสอบ Permanent Deformation หรือ PD และนี่คืออุปกรณ์ที่ใช้ในขั้นตอนเตรียมตัวอย่าง รองรับตัวอย่างขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 150 มิลลิเมตร เริ่มต้นด้วยการวางตัวอย่างไว้บน platen ด้านล่าง นำ platen ด้านบนมาวางไว้ตรงกลางด้านบนตัวอย่าง ติดตั้งอุปกรณ์ยึด LVDT เข้าไปที่เสาทั้งสองด้าน และขันน็อตปีกนกให้แน่น และนำเครื่องทรงกลมมาวางไว้ที่ร่องด้านบน เริ่มทำการทดสอบ สำหรับ PD จะต้องเปลี่ยน Actuator Rod เป็นแบบเฉพาะของ PD ดันอุปกรณ์ทั้งหมดเข้าไปให้ชนแง่งที่ฐานของ UTM ติดตั้ง LVDT ทั้งสองตัว เข้ากับอุปกรณ์ยึด LVDT และขันน็อตยึด LVDT ให้แน่น คลิก Open เลือกโปรไฟล์ของการทดสอบ PD เลือกโฟลเดอร์ที่จะเซฟไฟล์ทดสอบ หรือหากต้องการสร้างโฟลเดอร์ใหม่ ให้คลิกปุ่มบวกที่อยู่ด้านข้าง กรอกข้อมูลที่จำเป็นให้ครบถ้วน เริ่มที่ด้านบนสุด ชื่อตัวอย่าง เส้นผ่านศูนย์กลางตัวอย่าง ความหนาตัวอย่าง อุณหภูมิที่ใช้ทดสอบ คลิกปุ่มลูกศรด้านบนซ้าย หน้านี้จะให้เราตั้งค่าการทดสอบที่จะเกิดขึ้น ซึ่งค่าเริ่มต้นจะเป็นไปตามโปรไฟล์การทดสอบที่เลือกตอนแรก คลิกปุ่มลูกศรด้านบนซ้าย คลิกปุ่มเริ่มทดสอบ คลิกปุ่มตรงกลางไปเรื่อยๆ จน Actuator Rod เข้าใกล้ตัวอย่าง แต่อย่าให้ชนกับตัวอย่าง เมื่อ Actuator Rod เข้าใกล้ตัวอย่างแล้ว ให้คลิกปุ่มล่างสุด ซึ่งจะสั่งให้ Actuator Rod ค่อยๆ ขยับลงไปสัมผัสกับตัวอย่าง เมื่อเข็มวัดแรงขยับไปมา หมายความว่า Actuator Rod สัมผัสกับตัวอย่างแล้ว คลิกโอเค ต่อไปให้ปรับระยะ LVDT วิธีการปรับ ให้คลายน็อตปีกนก และเลื่อนอุปกรณ์ยึด LVDT ขึ้นหรือลง ปรับให้กากบาทสีแดง กลายเป็นติ๊กถูกสีเขียว และขันน็อตปีกนกให้แน่น และทำแบบเดียวกันกับอีกด้าน คลิก โอเค เครื่องจะเริ่มทำการทดสอบ คลิก Continue เมื่อการทดสอบเสร็จสิ้น คลิก โอเค และคลิกปุ่มปิดด้านบน เพื่อปิดหน้าจอทดสอบ ผลลัพธ์การทดสอบ เปิดโปรแกรม URG 2.7.0 ด้านบน เลือกมาตรฐานสำหรับการทดสอบ PD คลิกปุ่มโฟลเดอร์ที่อยู่ถัดไปทางขวา และเลือกไฟล์ที่ต้องการเปิด